สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปนี้เราก็จะมาใช้ไพ่ ตรวจสอบพลังงานในตัวของคุณนะคะ ดูจากสายตา ดูจากหน้าตาของคุณ ดูจากบุคลิกของคุณ การกระทำคำพูดของคุณแล้ว บุคคลรอบตัวมองว่าคุณ เป็นอย่างไร เขาสัมผัสรับรู้ถึงพลังงานอะไร ที่แอบแฝงอยู่ในตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน บางคนน่าคือแบบไม่รู้ว่า แต่ละคนแต่ละท่านที่ไปเจอในสังคมที่แตกต่างกันเพื่อนๆนะ มีทั้งรู้จักและไม่รู้จักนะ เขาเห็นสิ่งใดในตัวของคุณ เขาสัมผัสรับรู้ถึงพลังงานอะไรในตัวของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกรรมกร วีนัสราศีพฤษภราศีตุล เจมินายราศีมิถุนธาตุลม พลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม แซเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เนปจูนธาตุดิน พฤษภมังกร ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 3 20 5 22 19 26 16 แล้วก็ 21 นะคะ แม่หมอก็จะใช้ไพ่ยิปซีในการ ตรวจสอบพลังงานของคุณนะคะสำหรับ พลังงานของคนที่เขาไม่รู้จักกับคุณเลย และเขามองว่าคุณเป็นอย่างไร และพลังงานของคนที่เขาสนิทกับคุณหรือว่าคุ้นเคยกับคุณ และเขามองคุณเป็นอย่างไร ให้คุณไปเปรียบเทียบเอาเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวตนของคุณเป็นคนอย่างไรนะคะ คุณแสดงออกอย่างไร ไม่ว่าจะ เป็นความรู้สึกความนึกคิดของคุณการกระทำของคุณนะคะ ในขณะที่คุณรู้ตัวเองนะว่าคุณเป็นอย่างไร เรามาดูซิ ตรงหรือเปล่านะคะ ไพ่10ใบในการบอกถึงตัวตนของคุณ8ดาบ พลังงาน8ดาบคือเป็นคนที่ ไม่ได้แสดงออกถึง ความจริง ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวของคุณเอง คุณอาจจะมีการปกปิด นะ ซ่อนเร้น หรือว่าปิดบังความรู้สึก บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นทั้งความเจ็บปวด ความเสียใจ ความเครียด ความคิดมาก ความวิตกกังวลใจ และไม่ได้ต้องการให้คนที่ไม่ได้รู้จักหรือแม้กระทั่งรู้จักกับคุณ ได้รับรู้ได้เห็นถึงบางสิ่งบางอย่างที่คุณปกปิดไว้ คุณก็อาจจะแสดงออกเหมือนกับว่า เป็นคนนิ่งๆนะเป็นคนสงบนิ่งเป็นคนที่พลังงานของ คนที่ เป็นครูบาอาจารย์พลังงานของคนที่มีความรู้วิชาการที่จะสามารถ ที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ประมาณนี้คุณต้องการให้ผู้คนได้รับรู้ถึง การได้มองว่าคุณเป็นคนที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือให้เขา ได้ผ่านพ้น ปัญหาต่างๆได้แสดงออกเหมือนเป็นผู้รอบรู้แสดงออกเหมือนเป็นครูบาอาจารย์แสดงออกเหมือนเป็นผู้ตื่นรู้ เป็นผู้ที่จะไปมอบความรู้ให้กับผู้คนและเป็นผู้นำนะคะเป็นผู้กล้าที่จะสามารถจะ ทำให้ผู้คนนะคะได้หลุดพ้นออกจากความทุกข์นะนี่คือสิ่งที่คุณต้องการที่จะแสดงให้ผู้คนได้เห็น แต่ในขณะนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่มีความทุกข์หรือว่ามีปัญหาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจของคุณก็ได้ ด้วยอาชีพการงานของคุณ ด้วย ความที่ตัวของคุณเนี่ยจะต้องแสดงออกถึงความเป็นผู้นำเป็นผู้กล้า เป็นผู้ที่จะสามารถจะให้ชี้แนะนะช่องทางแนวทางให้ผู้อื่น ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ ไปช่วยแก้ไขสถานการณ์ปัญหากับผู้อื่นฉะนั้นคุณจึงไม่ต้องการที่จะให้ผู้คน มารับรู้ความทุกข์ของคุณ มารู้เห็นมาสัมผัสถึง ปัญหาที่มันอยู่ในชีวิตของคุณนะคุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้ปัญหาการเงินปัญหาความรัก หรือว่าไม่จริงๆแล้วไม่ได้มีชีวิตที่มีความสุขหรือว่าดีกว่าคนอื่นแต่ต้องการที่จะแสดงออกให้คนอื่นๆได้เห็น ว่าตัวของคุณเนี่ย สามารถจะช่วยเหลือเขาให้ผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้นะ ปลอบโยนหรือว่าเข้าใจเขาได้แก้ไขสถานการณ์ให้เขาได้นะแต่ส่วนเรื่องปัญหาของคุณเนี่ยคุณจะแก้ไขหรือไม่สามารถจะแก้ไขได้ก็ไม่จำเป็นที่คนอื่นจะต้องมารับรู้เพราะว่าคุณสามารถบริหารจัดการความรู้สึกชีวิตของตัวเองได้ โดยที่คุณไม่ต้องการที่จะร้องขอให้คนอื่นๆมาเห็นความทุกข์หรือว่าปัญหาของคุณเพราะถ้ามันถึงเวลามันจะสามารถที่จะ จำกัดหรือว่ากำจัดออกไปจากชีวิตของคุณได้นั่นเองคือคุณต้องการที่จะแสดงออกถึงความที่คุณเป็นคนที่ เป็นผู้นำเป็นผู้กล้าที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นมาเห็นความทุกข์ของคุณมาเห็นปัญหาของคุณมาเห็นความเครียดของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณแสดงออกไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แวบแรกของ ผู้คน บุคคลรอบข้างของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักกับคุณหรือว่าคนที่รู้จักกับคุณ เขา เห็นพลังงานสิ่งใดในตัวของคุณโดยที่เขาแบบ ไม่ได้พูดคุยกับคุณเลยนะคะเขาอาจจะดูจากสีหน้าท่าทางดูจากแววตาของคุณดูจากน้ำเสียงของคุณก็ได้เช่นกันนะคะก็จะแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็น บุคคลที่แวบแรกที่เขาเดินผ่านคุณ นะแล้วเขาสังเกตสีหน้าอาการของคุณแววตาของคุณแล้วเขาคิดแล้วก็รู้สึกอย่างไรและ ฝั่งขวามือของแม่หมอนะคะก็จะเป็น ความรู้สึกของคนที่เขาได้พูดคุยคุณแล้วสนิทกับคุณแล้วเขาคิดแล้วก็รู้สึกกับคุณอย่างไรเรามาดูกัน สำหรับคนที่เขาเดินผ่านคุณไปหรือว่าไม่ได้สนิทกันกับคุณเลย สิ่งแรกที่เขาสัมผัสรับรู้จากพลังงานของคุณก็คือ Nine of Swords การมีเป้าหมายการพุ่งชนการมองไปในข้างหน้านะคะคุณอาจจะเป็นคนที่มองตรงไปข้างหน้า หรือว่าคุณอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตที่ต้องการที่จะเอาชนะ ปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆลักษณะของความที่ตัวของคุณเป็นคนที่นิ่งสงบนะคะมีเป้าหมายในชีวิตเป็นผู้นำนะอาจจะเป็นคนที่ สั่งหรือว่าพูดนะคะที่เด็ดขาด เป็นคำพูดที่เด็ดขาด เป็นคำพูดที่จริงจังเป็นคำพูดของผู้นำนะเป็นคำพูดของคนที่มีความรู้ แล้วพูดออกไปแสดงออกไปทำให้คนที่นะคะสังเกตเห็นสีหน้าของคุณนะที่มีการมองตรงไปข้างหน้า นะคะแววตาของคุณที่ตรงนะคะ ทำให้เขาได้สัมผัสถึง ความรู้สึกที่บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ ในอาชีพการงานในสิ่งที่คุณทำนะคะคำพูดของคุณเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือได้ นะคะการกระทำของคุณเป็นการกระทำที่ชัดเจนเด็ดขาดตรงไปตรงมานะคะและเป็นคนที่ดูเหมือนกับว่าจริงจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะแล้วก็ขยันทำหากินนะคะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเข้า ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการที่ อาจจะถ้าแบบคุณไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนที่ไม่ได้สนิทกับคุณเนี่ยมาพูดคุยกับคุณเนี่ยหรือว่าคุณไม่ได้ทักทายเขาก็จะไม่มีใครกล้าที่จะพูดหรือว่าทักทายคุณแบบสนิทสนมนะคะนี่คือสิ่งที่ผู้คนแบบไม่ได้รู้จักกับคุณเลยมองเห็นนะว่าคุณมีขอบเขต นะคะมีกำแพงมีในเรื่องของการที่แบบคือจริงจังกับทุกเรื่องอ่ะเป็นคนที่ เรียกว่าสนใจในเรื่องของอาชีพการงาน หรือว่ามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความน่าเชื่อถือนะ แต่ก็เป็นคนจิตใจดีนะคะ ถ้าคุณมีการทักทายพูดคุยด้วย เขาก็อาจจะเหมือนกับว่ามีความที่แบบผ่อนคลาย แล้วก็สามารถพูดคุยกับคุณได้นะ ถ้าแบบไม่ได้สนิทกันจริงๆ ก็จะไม่กล้าที่จะเข้ามาทักทายคุณนั่นเองนะคะ และนะบุคคลที่ไม่รู้จักกับคุณเลย หรือว่าไม่ได้สนิทสนมกับคุณเลยมองคุณเป็นอย่างไรนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่มีความเพียรพยายาม มุมานะอดทนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เรียกว่านิ่งตรงนะ เป็นคนที่มีในเรื่องของความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีในเรื่องของความที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะมี สมาธิ นะคะ แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตา เป็นสายเปย์นะ แต่ถ้าได้เหมือนกับว่าไปขอความช่วยเหลือคุณเนี่ย คุณก็จะเหมือนกับ มีในเรื่องของการที่ตัดสินใจที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ในรูปแบบของการที่สามารถจะช่วยเหลือได้นะคะ คือเป็นคนใจดีอ่ะ เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น นะ เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็เข้าใจ นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ ผู้คนแสดงออกมาเหมือนเป็นคนที่ช่างสังเกตด้วยนะคะ ช่างจดช่างจำช่างสังเกตพฤติกรรมของผู้คน นะ หรือว่าสัมผัสรับรู้ได้ถึงพลังงานของคนที่ต้องการขอความช่วยเหลือหรือว่าความทุกข์ของคนอื่นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะสัมผัสรับรู้พลังงานของคุณได้หรือเปล่า แต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ามองแวบแรกหรือว่าสังเกต นะคะ เห็นความรู้สึกหรือว่าสีหน้าแววตาของผู้คนแล้วคุณสัมผัสรับรู้ถึงพลังงานบางอย่างจากผู้คนได้ คือเซนส์ของคุณค่อนข้างที่จะแม่นยำแล้วก็แรงนะคะ ในการสังเกตผู้คนนะคะ อาจจะมีพลังงานของคนที่มีเซนส์มีความรู้มีความสามารถ นะคะ ในเรื่องของการที่ มีในเรื่องของสัมผัสถึงจิตวิญญาณบางสิ่งบางอย่างได้ นะคะ แล้วก็ บุคคลรอบข้างนะคะ รอบตัวของคุณมองว่าคุณเป็นอย่างไร เขาสัมผัสรับรู้ถึงสิ่งใด เขาสัมผัสรับรู้ถึงการที่ตัวของคุณชอบปลีกวิเวกนะคะ ชอบไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียว หรือว่าชอบที่จะเหมือนกับว่า เลือกที่จะ แสดงออกถึงความ คุ้นเคย หรือว่าแสดงออกถึงการที่แบบเหมือนไม่ต้องการที่จะให้ คนที่ไม่ได้สนิทสนมด้วยอะนะคะ เข้ามาใกล้ตัว เป็นประมาณเหมือนกัน เรียกว่ามีในเรื่องของขอบเขตการใช้ชีวิต มีทัศนคติ ที่ ดูเข้าถึงได้ยากนะคะ อาจจะเป็นคนที่เลือกคบ เลือกคุย เลือกความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้สนิทจริงๆ คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือตัดออกจากชีวิตได้เลย หรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องมาเสียเวลาพูดคุย หรือว่าถ้าคุณสังเกตหรือว่าคุณสัมผัสรับรู้ได้ว่าเพื่อนๆหรือว่าสังคมคนไหน คนที่มีเล่ห์เหลี่ยม คนที่มีกลอุบาย นะคะ คุณจะสามารถที่แบบคือไม่คบอ่ะ ฉันไม่คุยด้วยอ่ะ ไม่เสียเวลา นะ ก็เลยทำให้เหมือนตัวของคุณดูเหมือนกับว่า คือค่อนข้างที่จะเลือกคบ เลือกสานสัมพันธ์ เลือกสังคม เลือกเพื่อน เลือกที่จะคบหาสมาคมกับผู้คนนะคะ ไม่ได้สนิทกับใคร หรือว่าไม่เปิดโอกาสให้ใครนะคะ มาสนิทกับคุณหรือว่ามารับรู้เรื่องราวส่วนตัวของคุณ นะคะ นี่คือสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้นะ คือมีขอบเขต ในการคบหาสมาคมนะคะ และ ผู้คนรอบตัวมองว่าคุณเนี่ยนะคะ เป็นอย่างไรสัมผัสรับรู้ถึงอะไร สัมผัสรับรู้ถึง ความอบอุ่นอ่อนโยน นะคะ ความรักครอบครัว ความเป็นคนที่มีความกตัญญูนะคะ มีความเพียรพยายามอุตสาหะที่จะเหมือนกับว่า มีในเรื่องของการที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ รักครอบครัวเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนรักเดียวใจเดียว เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่อยากที่จะทำให้นะคนใกล้ตัวหรือว่าบุคคลในครอบครัวผิดหวัง เพราะว่าตัวเองเหมือนรู้ว่านะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีผลกระทบ ต่อความรักหรือว่ามีผลกระทบต่อคนในครอบครัวได้ ก็เลยเหมือนเลือกที่จะห่างนะคะ อย่างเช่นคือถ้าแบบมีคนมา สนิทกับคุณนะคะ มาแสดงออกความรักความรู้สึกอะไรบางอย่าง ถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้ว คุณก็เลือกที่จะไม่สนใจ เลือกที่จะไม่ใส่ใจ เลือกที่จะตัดจบนะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคตข้างหน้า เลือกที่จะสนใจทำมาหากินมากกว่าการที่จะ ทำให้ความสัมพันธ์ภายในครอบครัวแตกแยกนะคะ นี่คือสิ่งที่ตัวคุณเลือกตัดจบ นะคะ ที่จะไม่สร้างปัญหาเข้ามาในชีวิตของตัวเองนะคะ ทำให้เหมือนกับว่าสังคมบุคคลรอบข้างที่สังเกตเห็นว่า เฮ้ย คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูแล้ว เหมือนจะ ไม่สนใจอะไร แต่ก็คือ น่าที่จะแคร์ความรู้สึกของคนใกล้ตัวมากๆนะ มีความกตัญญู มีความ ที่ ในเรื่องของการ เป็น คนดีในครอบครัวนะคะเป็นคนที่ เรียกว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกลัวในเรื่องของวิบากกรรมกลัวในเรื่องของการที่ทำไม่ดีกับคนอื่นแล้วส่งผลเสียต่อชีวิตของตัวเองก็เลยเลือกที่จะ ตัดสินใจที่จะเดินหนีจากปัญหาต่างๆนะนี่คือ ความที่ตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะมีอะไรที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า มันดูเหมือนกับ เป็นคนที่ไม่น่าที่จะเป็นคนแบบนี้ได้นะดูเป็นคนมีเสน่ห์ดูเป็นคนช่างพูดนะดูแล้วเหมือนกับว่าเป็นคนที่ friendly สนุกสนานมีสังคมแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีสังคมที่สนิทสนมด้วยไม่ได้สนิทกับใครไม่ได้คุ้นเคยกับใครแต่เลือกที่จะเดินออกไปใช้ชีวิตในรูปแบบของตัวเองนะหรือว่าเลือกที่จะเหมือนกับโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญมากกว่าการอยู่ในสังคมที่มันวุ่นวายนี่คือสิ่งที่ผู้คนเขามองมานะคนที่เขาไม่รู้จักกับคุณเขารู้สึกว่า คุณก็เป็นเด็กขยันน่ะคุณก็เป็นคนที่แบบช่างพูดช่างเจรจามีความรู้มีความสามารถแต่ทำไมเลือกที่จะปลีกวิเวกแต่ทำไมเลือกที่จะใช้ชีวิตสันโดษอะไรเงี้ยนะคะ และเรามาดูกัน นะบุคคลรอบตัวคุณที่แบบสนิทขึ้นมานะหรือว่าพูดคุยหรือว่าเขามองว่าเขาอะสนิทสนมกับคุณรับรู้เรื่องราวชีวิตส่วนตัวของคุณพอสังเขปนะคะแล้วเขาสัมผัสรับรู้ได้ถึงพลังงานอะไรในตัวคุณ The Magician เก่งฉลาดรอบรู้นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้มีความสามารถเชี่ยวชาญเฉพาะด้านมีเซนส์มีญาณสัมผัสมีความสามารถในเรื่องของการ วางแผนการเงินเล่นแร่แปรธาตุนะคะคือเรียนรู้ได้เร็วมีทักษะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเป็นคนฉลาดเป็นคนชอบเก็บรวบรวมข้อมูลนะเกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนชีวิตธุรกิจการงานเป็นคนที่เจอปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคมานะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าณตอนนี้เวลานี้น่าจะมีพลังงานของคนที่มีความพร้อม กับการที่จะสามารถที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองมีความสุขในรูปแบบนะที่มันเหมือนกับประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคต่างๆเข้ามาในชีวิต คนที่เขารู้จักกับคุณสนิทกับคุณเขามองว่าคุณผ่านมันไปได้ นะคุณสามารถที่จะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบเขาคาดไม่ถึงได้บางทีนะคะเขาก็ไม่ได้สนิทกับคุณโดยที่เหมือนกับจะรู้ว่าคุณเก่งเรื่องอะไร นะมีทักษะเรื่องอะไรเรียนรู้เรื่องอะไรมาจบอะไรมาแต่สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำเนี่ยทำให้เขานะคะเหลือเชื่อเลยว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ก็ได้เหรอ คุณทำอาชีพแบบนี้ก็ได้เหรอ คุณเป็นคนที่แบบ The High Priestess อะเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่มีเซนส์ผู้หญิงผู้ชายที่มีความรู้ความสามารถลึกลับอะจะนำออกมาใช้ กับชีวิตประจำวันเมื่อไหร่ก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่มันเร้นลับเป็นสิ่งที่มันมหัศจรรย์นะคะทำให้เขารู้สึกอึ้งในสิ่งที่คุณทำนะคะ และผู้คนที่เขารู้จักกับคุณก็มองว่าคุณมีพลังงานของความเป็น เหมือนมีของเก่าอะนะคะ เป็นคนที่มีของเก่าอาจจะเป็นในเรื่องของพรสวรรค์นะคะสิ่งเก่าๆที่คุณได้รับก็ได้นะคะหรือว่าสิ่งที่คุณเหมือนกับว่า เวลาที่คุณจะแสดงออกถึงความรู้ความสามารถนะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างไป คุณมักที่จะได้รับ การชื่นชม หรือว่าการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ ในขณะที่เขามองว่าเอ้ยคนอย่างคุณเนี่ยใครจะมาชื่นชมคุณล่ะใครจะมาเชื่อถือคุณล่ะใครจะมาสนับสนุนคุณล่ะนะคะแต่พอคุณแสดงออกถึงความรู้ความสามารถออกไปแล้วกลับมีคนมาชื่นชมสนับสนุนคุณซะงั้นกลับมีคนมานับหน้าถือตาคุณซะงั้นกลับมีคนมาช่วยเหลือคุณซะงั้นแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงในสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงด้วยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอารมณ์นี้เลย นะก็เลยทำให้ผู้คนที่แบบอยู่รอบๆตัวคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ไงอ่ะนะคะแล้วก็คือแบบเขาไม่ได้ชื่นชมคุณเขาไม่ได้สนับสนุนคุณ นะคะแต่กลับเป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณอ่ะนะมาชื่นชมมาสนับสนุนคุณซะงั้นนะคะเวลาที่เหมือนกับว่าเราทำธุรกิจการงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณก็มักที่จะเหมือนกับว่าถ้าแบบเป็นคนที่ขายของขายกาแฟก็ได้นะคะ คนใกล้ตัวนะจะเหมือนกับว่าไม่คิดว่าคุณจะชงกาแฟอร่อย นะคะแต่ กลับมีคนไกลตัวนะคะอาจจะเป็นลูกค้าสัญจรก็ได้ที่แบบผ่านไปผ่านมานะแล้วก็รู้สึกว่ากาแฟของคุณอร่อยก็แวะมาซื้อแวะมาอุดหนุน ช่วงเวลาที่เขาแบบผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยคือคุณก็จะได้แบบนี้แหละคุณก็จะได้คนที่เข้ามาชื่นชมคุณในรูปแบบของการที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณแต่เขาอยากจะสนับสนุนคุณเพราะว่าคุณฝีมือของคุณทำมันอร่อยนะคะ มันดูเหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้รับคำชื่นชมไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวหรือว่าคุณอาจจะไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะคะ เหมือนกับมีในเรื่องของการที่เวลาทำธุรกิจการงานหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่เคยได้รับคำชื่นชมจากคนใกล้ตัวเลยพ่อแม่ญาติพี่น้องสังคม นะคะก็จะมองว่า บ้าบอทำอะไรไปอะไรเงี้ยคือทำไปเถอะแต่เขาไม่เคยเหมือนกับมาพิสูจน์ฝีมือของคุณเลย มารับรู้ถึงความรู้ความสามารถคุณเลยแล้วก็เมินเฉยกับสิ่งที่คุณทำแต่พอคุณประสบความสำเร็จแล้วนะคะคุณมีชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเขาจะหันกลับมายินดีหรือว่ามาชื่นชมแต่รู้สึกว่าก็ชื่นชมในใจอ่ะก็ไม่แสดงออกอยู่ดีนะคะนี่คือสิ่งที่เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณประสบความสำเร็จ นะคะจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้คนที่รู้จักหรือว่าสนิทสนมกับคุณ แต่คุณจะได้รับคำชื่นชมจากคนอื่นๆนะหรือมักที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะได้รับความน่าเชื่อถือจากคนอื่นนั่นเอง นะคะก็เลยมองว่า คนใกล้ตัวเนี่ยมักที่จะมองข้ามความสามารถของเรา แต่จะมีคนที่อยู่ไกลตัวที่จะเห็นความโดดเด่นนะความเก่งในตัวของเรา แต่เขาก็อาจจะชื่นชมแหละแต่มันก็จะมีในเรื่องของการที่แบบ อาจจะ มองในแง่ลบไปนิดนึงก็คือมองว่าคุณเก่งกว่าเขามองว่าคุณประสบความสำเร็จมากกว่าเขา มองว่าคุณมีชีวิตที่ดีมากกว่าเขาในขณะที่เขาเนี่ย ยังย่ำอยู่กับที่นะคะอาจจะมองว่าคุณคือเหมือนจะมีความอิจฉาแหละเหมือนจะมีความไม่ชอบแหละนะคะก็เลยทำให้เขามีความรู้สึกเหมือนไม่ได้ชื่นชมคุณนะคะในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำ นะคุณก็ต้องยอมรับว่า มันก็จะมีบางคนที่เขาก็ไม่เคยชื่นชมหรือว่าสนับสนุนเราเลย หรือว่าไม่เคยที่จะยกย่องเราเลยนะคะเขาจะเมินเฉยกับความสำเร็จของเราเขาจะมีอคตินะกับความดีที่เราทำนะแต่ภายในใจของเขาคือรับรู้แหละว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนน่ารักเราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะมาชื่นชมอยู่ดีฉะนั้นคุณก็ไม่ต้องไปแคร์นะคะไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกหรือว่าความคิดของคนที่อยู่ใกล้ตัวหรือว่าคนที่อยู่รอบตัวที่เขาสนิทกันกับคุณอ่ะจริงๆแล้วเขาก็อยากเป็นเหมือนคุณนะ เขาก็อยากโดดเด่นเขาก็อยากประสบความสำเร็จหรือว่าเขาก็อยากมีชื่อเสียงเหมือนคุณแต่เขาจะแสดงออกหรือว่านะสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่ได้มีเหมือนกันกับคุณก็เลยทำให้เขาแบบนิ่งๆหรือว่าเมินเฉยกับความสำเร็จของคุณนั่นเองนะคะนี่มันจะแตกต่างมากๆนะกับการที่แบบคุณจะเห็นว่าผู้คนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยแม้เขาจะรู้ว่าคุณนะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงนะมันก็มีทั้งคนที่อยากจะยินดีหรือว่าคนที่อาจจะอิจฉาคุณนะแต่ไม่แสดงออกหรือว่าอาจจะแสดงออก แต่คนเหล่านี้ก็นะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เขาอะนะชื่นชมคุณนะเขาเห็นคุณประสบความสำเร็จเขาก็อยากเป็นนะแต่แสดงออกในรูปแบบต่างๆกัน นะคุณก็สัมผัสรับรู้ได้ว่า ควรที่จะเข้าใจกลุ่มคนเหล่านี้นะว่าเขาจะแสดงออกยังไงกับเราเขาจะมองเราเป็นยังไงนะมันเรื่องของเขาแต่สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณควรที่จะรับรู้ว่าบุคคลที่รู้จักคุณหรือว่าไม่รู้จักกับคุณนะเขาจะมองคุณหรือว่าเขาจะคิดกับคุณอย่างไรนะมันไม่ใช่ปัญหาแต่มันอยู่ที่ว่าตัวของคุณจะใช้ชีวิตหรือว่าจะทำเป้าหมายของคุณให้สำเร็จนะคะ สู่เส้นทางความสุขของคุณได้อย่างไรนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ